กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจ มีเกร็ดความรู้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เกี่ยวกับหินสีมงคล ประจำตัวของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีจอ สำหรับหินชนิดแรกนะคะ ท่านผู้ชมได้แก่โรโดไนท์ โรโดไนท์นี่นะคะ ท่านผู้ชมเขามีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของรักษาพิษบาดแผลที่เกิดจากความรัก ท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าผิดหวัง รักคุด รักเป็นพิษ ความรักไม่ได้ดั่งใจ ความรักไม่ประสบความสมสมหวังนะ มีโอกาสหาโรโดไนท์เนี่ยมาสวมใส่ หาให้หาโรโดไนท์ที่เป็นในลักษณะแบบรูปประคำแบบนี้นะคะ ณ ขณะนี้ตรงที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยยังไม่มีโรโดไนท์ หาเป็นรูปประคำแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม หาเข้ามาสวมใส่สำหรับท่านที่รู้สึกตัวเองเนี่ยไม่สมหวังในเรื่องของความรัก มีบาดแผลทางอารมณ์ มีบาดแผลทางจิตใจ รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกคนพิเศษไม่รัก ไม่มีการดูแลตัวท่านอย่างที่ควร ความเป็นกัลยาณมิตรไม่มี การพูดคุย การตกลงเจรจาไม่ประสบความสำเร็จ รู้สึกความรักผิดหวังนะคะ ให้หา โรโดไนท์มาสวมใส่ โรโดไนท์มีคุณสมบัติช่วยเชื่อมในเรื่องของความสัมพันธ์ ทำให้ความรักของท่านเนี่ยดีขึ้น ทำให้ตัวท่านที่เพิ่งจะผิดหวังมาจากในเรื่องของความรัก ถูกทิ้งถูกเท มีบาดแผลทางจิตใจนะคะ หาหินมงคลโรโดไนท์มาสวมใส่ เขาช่วยให้ตัวท่านรู้สึกมีสภาพทางด้านจิตใจที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น และยังส่งผลทำให้ตัวท่านเปิดจิตเปิดใจ มองฝ่ายตรงข้าม มองผู้ที่ เข้ามาในชีวิตของท่านใหม่ได้ ทำให้ตัวท่านเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นกับท่านได้ หาโรโดไนท์มาใส่นะคะ สำหรับกรณีท่านที่มีบาดแผลลึกอยู่ในหัวใจนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวยิปซีคลายใจอธิบายหินสีมงคลอีกหนึ่งชนิด ซึ่งเป็นหินสีมงคล ประจำตัว ของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีจอ ได้แก่ ยูนาไค สวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะ เห็นยูนาไคด้านหลังนะคะนี่ก้อนใหญ่มากเลยนะคะ ยูนาไคเนี่ยเขามีพลังงานดีๆค่ะ มีพลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความร่ำรวย มีอาจารย์บางท่านนะคะนำยูนาไคเนี่ยไปประกอบพิธีการเรียกเงินด้วยค่ะ เพราะว่ายูนาไคเนี่ยในตำรับตำราของอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะ ได้ระบุใน ตำราการพยากรณ์ด้วยหินสีมงคลไว้ชัดเจนเลยทีเดียวว่ายูนาไคคือเทพีแห่งโชคลาภค่ะ เวลาที่เขาเป็นรูปประคำก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม หามาสวมใส่ค่ะ ดึงดูดเงินดึงดูดทอง ทำให้มีเงินทองมั่งคั่ง มีความร่ำรวยเนี่ยอยู่ตลอดเวลา มีโอกาสถูกหวยรวยโป แบบฟลุกๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเล่าเรื่องนี้ฟังนะคะ เบช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์ ขับรถเนี่ย นะคะ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ รถติดแน่นเลยนะคะ ไม่มีที่จอดเลย วันนั้นก็สวมใส่อยู่ในไคค่ะ แล้วก็คุยกับเขารูปเขาคุยกับเขาว่า พี่อยู่นะไค รถแน่นไปหมดเลย แล้วฉันก็ถึงเวลาทำงานแล้ว กำลังจะสาย แต่ยังไม่สายนะคะ พี่อยู่นะไคช่วยด้วยนะ ให้มีที่จอดรถ ก็คุยกับเขาค่ะ รูปเขาคุยกับเขา ไม่ถึงนาที พอขับรถไปถึงชั้นสองนะคะ รถด้านหน้าเขาออกมาจากซองพอดีเลยค่ะ ทำให้อาจารย์เบยิปซีคลายใจ ได้ที่จอดรถค่ะ นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเกิดขึ้นจากความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อหินสีมงคล หินสีมงคลนี้เขามีอายุอานามมากกว่า สามพัน ปีเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม และหินสีมงคลเกิดจากดินน้ำลมไฟ เวลาเราสัมผัสเขาเนี่ย เราจึงสามารถ รับรู้ถึงพลังงานดีๆได้ ระหว่างที่เบยิปซีคลายใจได้จับได้สัมผัสเขานี่นะคะ มีความเย็นมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม นะคะ อยู่อันนี้เป็นกรีนอเวนเจอรีนค่ะ แต่ไม่ใช่เป็น แต่ไม่ได้เป็นหินสีมงคลของปีนักษัตรปีจอนะคะ เย็นมากๆเลยทีเดียว ต่อมานะเป็น Moonstone นะคะท่านผู้ชม อันนี้ Moonstone ค่ะ โอ้โห เย็นมากเลยทีเดียวระหว่างที่อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้จับได้สัมผัสเขาเนี่ย ต่อมานะคะท่านผู้ชม และอันนี้คือ Moonstone Moonstone นี่นะคะ ท่านผู้ชม Moonstone เนี่ยเป็นหินสีมงคลอีกชนิดหนึ่งที่เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีจอค่ะ โอ้โห ระหว่างที่เบยิปซีคลายใจได้จับได้สัมผัสเขาเนี่ยเย็นมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ถ้าเกิดเป็นรูปประคำเนี่ยคงจะดีมาก ถ้าเป็นรูปประคำในลักษณะแบบนี้นะคะ โอ้โห คงจะดีมากๆเลย เนื่องจากตอนนี้เบยิปซีคลายใจยังไม่ได้มานะคะ ก็ เป็นก้อนแบบนี้ มูนสโตนเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ เป็นบอลมูนสโตนเนี่ย เขาจะมีพลังงานแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แผ่พลังงานเนี่ยได้รอบด้านเลย และถ้าเกิดเรานำเขาเนี่ยไปตั้งไว้ในห้องพระ เวลาที่ตัวเราเข้าไปปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ เขามีคุณสมบัติสามารถทำให้ตัวเรา เข้าฌานได้ มีการเจริญสติได้รวดเร็ว แล้วก็ เข้าสมาธิเนี่ยได้อย่างว่องไว พอเราเข้าสมาธิได้อย่างดี สามารถทำให้ตัวเราเองมีในเรื่องของความอิ่มเอิบใจ อิ่มเอมใจ มีความสุข พอเรามีความสุข เราก็มีไอเดียดีๆออกมาค่ะท่านผู้ชม สามารถนำไอเดียดีๆต่างๆเหล่านั้น มาสร้างรูปแบบต่างๆที่เป็นรูปธรรม นำไปเผยแพร่ นำไป แบ่งปันให้กับทุกๆท่านบนโลกใบนี้ได้อีก อันนี้คือ Moonstone เบยิปซีคลายใจเนี่ย เคยไปสัมมนานะคะ ที่ที่แห่งหนึ่งต่างจังหวัด จำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรนะคะ เขามีห้องพระค่ะ สำหรับให้เป็นรีสอร์ทนะที่นั่น เป็นมีห้องพระ เขาให้ ผู้ที่มาพักที่รีสอร์ทเนี่ย ขึ้นไป ทำสมาธิที่ห้องพระของเขาได้ ห้องพระเขาสวยงามมากเลยทีเดียว มีองค์พระพิฆเนศเนี่ยองค์ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีมูนสโตนเป็นลูกกลมนะคะ เป็น เป็นลูกวงกลม อยู่สองลูกเลยนะคะ สวยงามมาก ในวันนั้นเบยิปซีคลายใจก็เลยเข้าไปกราบองค์พระพิฆเนศ แล้วก็นั่งสมาธิไปได้ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีค่ะ รู้สึกอิ่มเอมใจ รู้สึกมีความสุข ก็ยังไม่ได้กลับมาจากการสัมมนานะคะ คืนนั้นก็ยังได้นอนต่อที่นั่น ก็นอนต่อด้วยความสุขตลอดทั้งคืนเลยค่ะ นะ อันนี้ก็คือความคุณสมบัติที่ดีเลิศของมูนสโตนนะคะ ผู้ที่ได้สวมใส่แล้วจะทำให้ตัวท่านเนี่ยรู้สึกมีความสบายใจ มีความอิ่มเอิบใจ อิ่มเอมใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติอีกเรื่องหนึ่งของมูนสโตนคือเขาช่วยมีความสามารถช่วยในด้านของการดึงดูดความรัก ดึงดูดเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาสู่ตัวท่านได้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นหินสีมงคลประจำตัวของท่านที่เกิดปีจอค่ะ เบยิปซีคลายใจได้นำเกร็ดความรู้เรื่องราวต่างๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกได้ฟังกันเป็นพอสังเขปค่ะ เบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องการมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันอีกนะคะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ